ด้วยค่ะ
วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่โรงแรมบ้านสวนคุณตากอล์ฟแอนด์รีสอร์ท อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ดร.สุภชัย จันปุ่ม ศึกษาธิการภาค สิบสาม รักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ รักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการภาค สิบสี่ เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ สรุปผลการพัฒนาผู้เรียน และประเมินประสิทธิภาพ รูปแบบการพัฒนาศักยภาพการอ่านออกเขียนได้ของเด็กไทย เยาวชนไทยในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง สู่คุณภาพชีวิตที่ดี และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขับเคลื่อนนโยบายเรียนดี มีความสุข ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวุฒิพล ทัพธานี รองศึกษาธิการภาค สิบสี่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดการประชุมในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการสัมมนาวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถอดบทเรียนโรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนาศักยภาพการอ่านการเขียนในพื้นที่ สี่ จังหวัด โดยการนำผลลัพธ์จากการขับเคลื่อนมาสรุปผลการพัฒนาเพื่อตรวจสอบการบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ ผ่านกระบวนการวางแผนพัฒนาของสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลคุณภาพระดับยอดเยี่ยมโดยมีกิจกรรมในวันนี้คือกิจกรรมที่หนึ่ง นำเสนอผลการดำเนินงานของสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมระดับจังหวัด ตามบูธนิทรรศการจำนวน ยี่สิบ โรงเรียน กิจกรรมที่สอง มอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับสถานศึกษา คณะทำงาน และผู้ให้การสนับสนุนการขับเคลื่อน การพัฒนาศักยภาพการอ่าน การเขียนของผู้เรียน กิจกรรมที่สาม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถอดบทเรียน โรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนา การประชุมในวันนี้ประกอบด้วยผู้รับผิดชอบโครงการศึกษานิเทศ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา ครูผู้สอนนักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน รวมทั้งสิ้นจำนวน สามร้อย คน
เอาไม่อยู่นี่ แต่ว่าไทยจนกว่าสิรับแล้วเด้
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดจากสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษา อุบลราชศรี พลศรีอาจารย์วิทยากรยุติ ผู้ช่วยได้รับการคัดเลือกให้เป็นแบบอย่างที่ดีใน